สวัสดีครับสำหรับผู้ที่สนใจเกม Infinity The Game นะครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับโตโต้จาก IAC นะครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับเราได้แนะนำการยิงกันปุ้งปังปุ้งปังไปแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับเรื่องการ save นะครับภายใน 5 นาทีให้คุณเข้าใจเท่านั้นนะครับกับพ่อผมไม่ใช่ฝรั่งนะครับผมบอกก่อนนะครับการ save นะครับก็คือการที่แบบบางทีนะครับเราโดนความเสียหายนะครับจากกระสุนปืนจากการใช้ดาบฟันหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ความเสียหายนั้นนะครับเราจะต้องมาวัดก่อนนะครับว่าความเสียหายนั้นอ่ะสร้างแผลให้เราหรือเปล่านะครับหรืออาจจะแค่ติดเกราะนะครับนะเดี๋ยวเราก็มาดูนะครับว่าเวลาเราคิด การ save นะครับเราคิดยังไงนะครับก็คืออย่างเช่นนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับอย่างเช่นผมเอาตัวละคร1ตัวนะครับซันฉีตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับไม่ทราบเห็นไหมนะครับตัวนี้นะครับสมมุติโดนยิงนะครับด้วย combi rifle นะครับทั้งหมด3นัดนะครับผมสมมุตินะครับ3นัดเนี่ยผมยกให้เป็นอย่างนี้นะครับยิงโดนเฉยๆนะครับ1นัดนะครับยิงไม่โดนเลยนะครับ1นัดแล้วก็เป็นการยิงแบบ critical 1นัดนะครับเรามาดูนะครับว่าเราจะคิดวิธีการ save ยังไงนะครับตัวนี้นะครับ damage ของ ตัว combi rifle นะครับ มันอยู่ที่13นะครับสมมติผมเอาซันฉีวางไว้นะครับอยู่หลัง cover นะครับสมมติโดนยิงที่หลัง cover นะครับซันฉีตัวนี้นะครับมีเกราะทั้งหมด1นะครับก็แปลว่า13นะครับ damage 13ความเสียหาย13เนี่ยเราลบ1ไปก่อนนะครับก็ลบที่เกราะเราก็เหลือ12ใช่ไหมครับถ้าเราอยู่หลัง cover นะครับเราจะได้ ค่าของ cover มาช่วยในการคิดอีกนะครับ cover เราของเกมนี้นะครับเราจะคิดให้ที่3นะครับก็แปลว่าเมื่อกี้เกราะ1นะครับได้ cover อีก3นะครับเป็น4นะครับ damage ความเสียหายของปืน combi rifle คือ13นะครับลบ4เหลือ9แปลว่าในการทอยลูกเต๋า save ของเรานะครับต้องมากกว่า9หรือพูดง่ายๆคือ10ขึ้นไปเท่านั้นนะครับเราถึงจะ save นะครับนี่คือจะไม่เข้าเลือดนะครับผมอย่างเมื่อกี้ตัวอย่างนะครับที่ผมบอกว่าเป็นการยิงโดนเฉยๆ1นัดไม่โดน1นัดแล้วก็ critical 1นัดนะครับการยิงโดนเฉยๆ1นัดแปลว่าเราต้อง save 1ลูกเต๋านะครับถ้าการยิงติด critical นะครับเราจะต้อง save ทั้งหมด2ลูกเต๋านะครับอันนี้ในลักษณะของกระสุนธรรมดานะครับเดี๋ยวกระสุนแปลกๆท่ายากเดี๋ยวผมจะมีคลิปหลังนะครับ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ซันฉีนะครับผมจะต้อง save ทั้งหมด3ลูกเต๋านะครับโดยที่แต่ละลูกเต๋านะครับจะต้อง มีค่ามากตั้งแต่นะครับไม่ใช่มากกว่าตั้งแต่10ขึ้นไปเลยนะครับสมมุตินะครับ ถ้าผม ทอย ได้13 2ลูกได้8 1ลูกแปลว่าผมโดนยิงนะครับ1นัดที่เข้าเนื้อนะครับแล้วเราก็จะมาดูที่ status นะครับในช่อง W ของตัวซันฉีนะครับว่าตัว W หรือ wound นะครับเรามีเลือดอยู่เท่าไหร่นะครับอย่างซันฉีมีเลือดอยู่1นะครับถ้าเราโดนยิงเข้า1นัดนะครับตัวนั้นก็จะติดสถานะ unconscious หรือหมดสติไปนะครับหลังจากที่เข้า state ของ unconscious หรือหมดสตินะครับจะเป็น null state นะครับก็คือตัวนั้นนะครับจะไม่สามารถรับออเดอร์จ่ายออเดอร์ให้ใคร นะครับก็คือจะทำอะไรไม่ได้นอนอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเกมนั้นยังมี paramedic หรือหมอนะครับเราก็อาจจะมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ซึ่งเดี๋ยววันหลังเราจะมาพูดเรื่องนี้กันนะครับแต่ถ้าสมมุติในการ save ครั้งนั้นนะครับ3ลูกสมมุติผม save ได้13 1ลูกและอีก2ลูกผมได้แค่7กับ5นะครับมันไม่เกิน9นะครับมันแปลว่า ลูกที่5โดนเข้า1 wound ใช่ไหมครับมันจะอยู่ในสถานะ unconscious นะครับตัวนี้แล้วก็ พอลูกที่2มันจะกลายว่าเราก็รีมูฟตัวนั้นออกจากสนามไปเลยนะครับยกออกไปเลยนะครับไม่สามารถชุบได้อีกแล้วคือหายไปเลยนะครับแต่ถ้าสมมุติ เรา save ได้หมดเลย3ลูกนะครับอาจจะติดเกาะป้งเป้งป้งเป้งป้งเป้งนะครับตัวนั้นก็จะไม่โดน damage นะครับแต่เกมมันก็ยังมีขั้นตอนที่เราต้องทำต่อจากตัวนั้นอีกนะครับหลังจากที่เราโดนยิงแล้วแต่ไม่เข้าเลือดนะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่า ตัวนั้นยังคุมสติอยู่ไหมหรือเราเรียกว่า gut roll นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งให้เราด้วยนะครับแล้วมาพบกันใหม่นะครับให้คุณรู้เรื่อง Infinity The Game ภายใน 5 นาทีกับพ่อผมไม่ใช่ฝรั่งสวัสดีครับ